สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ชาวาชิอยู่ที่อู่แห่งหนึ่งในลำปางนะฮะนั่นก็คืออู่อำนวยวันนี้เอารถ ดำคันนี้ฮะ วีออสมา เช็คสภาพนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไกลนะฮะจะขึ้น ไปบนดอยแห่งหนึ่ง ส่วนจะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมนะฮะรถคันนี้ก็มีอายุอานามก็สิบกว่าปีแล้วนะครับก็มาเช็ค สภาพพร้อมเดินทางสักหน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็ มีการเช็คเบรกแล้วก็เอาเบรกไปเจียนะฮะด้านหลังของรถรุ่นนี้แน่นอนเป็นดรัมเบรกนะครับทุกคน ดรัมเบรกก็คือดรัม จานที่มันจะเป็นคล้ายๆกับ กลองนั่นเองนะมันไม่ใช่ดิสนะฮะรุ่นนี้ล้อหลัง
มันเช็คไม่ได้ถ้าเช็คต้องมันมันเป็นอะไรครับ
นี่ล้อหน้าก็เหมือนกันฮะตอนนี้ก็น่าจะ ถอดตัวจานออกไปเจียแล้วนะฮะ
กอง เรา เนี่ยกองกองสองอันน่าจะได้เออมาได้กันหนึ่งเอาละอ่า
โอ้
รู้แล้ว
อ๋อและนี่ก็คือผ้าเบรกอันเดิมนะฮะ
เพื่อถามราคาก่อน ครับ นี่ด้านหลัง
ครับด้านหลังครับ
มันบาง มันบางนะครับ
บางแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวดูของมันจะต่างกันนะครับเดี๋ยว
ขับมาสิบกว่าปีไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ
อ่ะไม่เคยเปลี่ยนเลย
ใช่แล้วเป็นคนไม่ใช้เบรกไง
อ่าโอ้ อ่ะ
<laughs> เป็นคนเบรกน้อย
เดี๋ยวเขารู้จักให้
แต่ไหนๆก็ไหนๆก็เปลี่ยนก็ดีฮะ
ใช่มันก็ดีนี่ครับมันจะหนาต่างกันครับ
อืม ครับอ๋ออย่างนี้เนาะ
เห็นไหมครับ
โอ้ อันนี้เราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ๆนี่เราต้องแบบว่าเนี่ยเขาต้องมีรันองค์รันขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ครับได้ครับ
ถ่ายลงช่องท่องเที่ยวและเดินทาง
อือฮึ อ่ะ
<laughs> ชาวาชินะฮะเดินทางเดินเที่ยวเดินชิมเราต้องรันอินไหมครับพี่
ไม่ไม่ต้องครับเพราะเราเจียจานเลยครับ
เจียจานแล้วอืมก็คือเราเบรกตามปกติที่เราใช้งานได้เลย
ใช่ครับ เราครับ ตามปกติใช้งานครับเดี๋ยวต้องแต่จานเราไปเจียสีลูกนะครับ
อืม ครับอืมเอ๋อดรัมเบรกนี่ก็เจียได้เหรอพี่
ได้ได้ครับได้หมดนะครับมันมีเครื่องมันครับแต่แต่ต้องส่งไปที่อู่มัน
อ๋อ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็มีถ่ายน้ำหม้อน้ำนะฮะ
ครับถ่ายน้ำน้ำน่าจะ รอแป๊บนึงเนาะ
น้ำนี่ก็ถ้าจะ ตั้งแต่ซื้อแหละไม่เคยเปลี่ยนอ่ะ
น้ำน่าจะใส่ไปแล้วผมว่า
ก็เคย ครับน่าจะใส่แล้วเนาะเพราะสีสีโคแลนเปลี่ยนละเมื่อก่อนมันเขียว
ใช่ใช่เนี่ย
ตอนนี้เป็นชมพูเนาะ
ครับ
อือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอต้องวอร์มเครื่องให้มันติดก่อน
ครับ ครับ
อืม
ทุกคนครับและนี่ก็คือเจ้าของอู่อำนวยนะครับ ผู้บัญชาการอู่ดีกว่า นี่นะฮะ
อันนี้ เปลี่ยนผ้าเบรกค่ะน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็ อันนั้นมันเบรกหินตัวเปลี่ยนให้แล้วเด้อ
เพื่อนๆคนไหนมาลำปางแล้ว รถยนต์มีปัญหามีอะไรปรึกษาอู่อำนวยได้นะครับ
มีปัญหาปรึกษาอวมหน่วยนะคะ
อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
แยกไก่ย่างพานีค่ะมาทางห้าแยกตรงมาเลยนะคะ
แยกไก่ย่างพานี สามารถ
ไฟแดงที่สองเลี้ยว ซ้ายได้เลยค่ะ
สามารถพิมพ์อู่อำนวยหาใน Google Map ก็ได้นะครับเนาะ
เข้า Google ได้เลย
เจอเลยนะฮะ
เจอเลยค่ะ
ทุกคนฮะก่อนจะเดินทางไกลก็เอารถมาเช็คสักนิดนึงนะครับเพื่อความมั่นใจเพราะระหว่างประจำวันที่เราใช้รถนั้นเราบางทีเราก็อาจจะไม่ได้
เดี๋ยวใส่เบรกนี่เลย
เช็คหรืออะไรเท่าไหร่นะฮะเพราะที่การเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างจะ ใช้เส้นทางที่เป็นเส้นทางภูเขา พอสมควรนะโดยเฉพาะ การที่ใช้เบรกเวลาลงเขานี่จะค่อนข้างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะฮะ ก็เอามาเช็คให้สบายใจนะครับว่ามีอะไรมีปัญหาอะไรไหมอย่างน้อยรถมันก็อายุอานามก็สิบกว่าปีแล้วนะฮะรุ่นนี้ หมายเลขสิบเอ็ดนะฮะกำลังจะมุ่งหน้าตรงไปทางศูนย์ฝึกลูกช้างและโรงพยาบาลช้างนะครับข้างหน้าก็มีน้องช้างกำลังนั่งรถสิบล้อมานะฮะไม่รู้ว่ากำลังจะตรงไปโรงพยาบาลช้างหรือศูนย์ฝึกลูกช้างหรือเปล่านะครับ โอ้น้องนั่งนิ่งเลยฮะ เขาก็จะมีไม้คอยประคองตัวน้องทั้งซ้ายทั้งขวาและหน้าและหลังเลยนะฮะแล้วก็มีพี่ควานนั่งประกบมาด้วยนะครับ อ้าวทุกคนครับทางด้านขวามือนั่นมีเครื่องบิน Airbus เอ สามสามศูนย์ มาจอดติดไฟแดงอยู่ทางขวานั่นนะฮะ ตอนนี้จากถนนโชตนานะครับ เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะมุ่งตรงขึ้นสู่อำเภอปายบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าห้าถนนอันแสนสวยงามของทุกๆคนเลยนะฮะถ้าใครได้มาจะต้องติดใจถนนสายนี้แน่นอน ทุกๆคนครับเส้นทางตรงๆแบบนี้มีแค่ช่วงนี้เท่านั้นแหละฮะทุกคนจะได้ขับทางตรงณจุดนี้เท่านั้นหลังจากนั้นแล้วไม่มีคำว่าตรงอีกต่อไปนะฮะแต่สบายใจด้วยครับไปไปหรือไปแม่ฮ่องสอนมีแค่สามโค้งเท่านั้นโค้งซ้ายโค้งขวาและโค้งอันตราย ทุกคนครับเดี๋ยวชาวาชิเดินทางเดินเที่ยวเดินชิมขออนุญาตเปิดคลิปนะครับตอนนี้กำลังเดินทางแล้วตอนนี้ก็หาซื้ออะไรมา ลองท้องนิดหน่อยนะครับระหว่างเดินทางเส้นทางนี้เป็นเส้นทางภูเขานะทุกคนโปรดติดตามได้ในช่องชาวาชิเดินทางเดินเที่ยวเดินชิม ตอนนี้อยู่ในโหมดเดินทางเพื่อไปเดินเที่ยวจะไปที่ไหนนั้นโปรดติดตามรับชมกันนะฮะ ทุกคนครับตรงนี้ที่ผมหยุดถ่ายให้ดูนี้ตรงนี้ก็น่าจะมีการขยายช่วงทางโค้งให้กว้างขึ้นนะฮะสมัยก่อนนั้นเส้นทางปายเนี่ยแต่ละโค้งเนี่ยโดยเฉพาะโค้งที่พับผ้าหรือเรียกโค้งหักศอกมากๆเนี่ยจะแคบมากๆเลยนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ขยายจุดที่เป็นทางโค้งให้กว้างขึ้นเดินทางปลอดภัยขึ้นมากเลยฮะ การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางพาทุกท่านไปฉลองที่ช่องชาวาชิมีผู้ติดตามถึง สามพัน ซับสไครบ์ แล้วนะฮะ และในทริปนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษที่จะพา ชาวาชิไปเดินทางเดินเที่ยวกัน นะฮะ คราวนี้ไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะครับ และนอกจากนั้นผมไปได้ภาพภาพนี้มานะฮะ เขาว่ากันว่า ตรงนี้เป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขายามพระอาทิตย์ตกได้สวยที่สุดและโรแมนติกที่สุดนะฮะ ผมจะต้องไปสืบหาให้ได้ว่าตรงนี้คือที่ไหนนะฮะ และจะพาทุกคนไปชมให้ได้นะครับโปรดติดตามได้ทางช่องชาวาชินะฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอปายแล้วนะฮะ สองข้างทางที่เดินทางมานั้น โอ้ต้นไม้นี่เยอะเลยนะครับ บรรยากาศนี่สดชื่นมากๆเลยฮะ โดยเฉพาะการเดินทางในช่วงหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ สามารถเปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆบริสุทธิ์บริสุทธิ์ได้ เลยนะฮะ หลังจากที่ผมแวะเติมน้ำมันแล้วก็จิบกาแฟที่ปั๊มปตทแล้วผมก็ออกจากอำเภอปายนะครับ ขึ้นมายังจุดนี้นั่นก็คือจุดชมวิวกิ่วลมนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ออกจาก อำเภอปายมาแล้วฮะบนเส้นทางหนึ่งศูนย์เก้าห้าตอนนี้ขึ้นไปถึงจุดที่เรียกว่าจุดชมวิวกิ่วลมแล้วนะครับอืม ขออภัยฮะ คือตอนนี้อากาศข้างบนนี้เย็นสบายเลยนะครับ ไม่ถึงกับหนาวมาก แต่ก็ไม่ร้อนเลยนะครับ เย็นสบายมีลมโกรกหน่อยๆ นี่นะครับ จุดชมวิวกิวลม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวกันฮะ ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ทุกคนครับ เห็นไหมฮะ ข้างหน้านู่น โอ้เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนมีหมอกบางๆนะครับ แล้วก็มีลมเย็นๆพัดมา ตอนนี้เย็นเย็นเลยฮะ เย็นเยือก เมื่อกี้บอกว่าไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ ขอบอกว่าเย็นมากนะครับ ตอนนี้นี่ก็เป็นเวลาเกือบห้าโมงเย็นแล้วนะฮะ อากาศก็ยังเย็นอยู่ นี่ถ้าตอนเช้าเช้าเช้ามืดนี่จะเย็นขนาดไหนนะครับทุกคน นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเดิน พัก เหนื่อยจากการขับรถสักครู่นะฮะ นั่งนานๆก็อาจจะขาชาได้ ดูนี่สิฮะ โอ้โห วิว สวยจริงๆครับ อากาศดีจริงๆเลยฮะ โอ้โห ลมพัดเย็นๆ สบายๆ โอ้ตอนเช้าคงจะหนาวน่าดูนะฮะบนนี้
จากตรงนี้พอถึงอำเภอปางมะผ้า พอผ่านจุดชมวิวปางมะผ้าไปแล้วทุกอย่างก็อยู่ใน ช่วงที่เป็นเวลากลางคืนมืดสนิทเลยนะครับ ต้องขับรถอย่างช้ามากๆ แล้วผมก็ตรงไปถ่ายงานเปิดเมืองไตซึ่งนำให้ทุกคนได้ชมก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ส่วนที่ท่องเที่ยวที่ผมจะไปที่อื่นอีกนั้น จะพาไปที่ไหนโปรดติดตามด้วยในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะฮะทุกคน